สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำคุกกี้ไอศครีมข้าวโอ๊ตอัลมอนด์กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็นำเนยปริมาณสัก 100 กรัมนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กนิดนึง ใส่ลงไปในชามผสม จากนั้นก็รอให้เนยนิ่มก่อนนะคะ พอเนยเริ่มนิ่มแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือมาตีจนมันเหลว ตีได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะใส่แป้งเค้กอยู่ที่ 110 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 20 กรัม น้ำตาลหญ้าหวานประมาณสัก 1/4 ช้อนชา อัลมอนด์ผงอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ แล้วก็จะมีข้าวโอ๊ตบดละเอียดอยู่ประมาณสัก 60 กรัม เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะคะ เราลืมใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยประมาณสัก1หยิบมือหรือสัก 1/4 ช้อนชาก็ได้ค่ะ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็จะใส่กลิ่นวานิลาสักเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้คุกกี้ของเรามีกลิ่นที่หอมมากขึ้น จากนั้นก็คนให้เข้ากันต่อค่ะ เราจะคนจนมันเข้ากันในระดับหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยใช้มือช่วยในการนวดนะคะ พอนวดทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกเราจะนำไปผสมกับตัวช็อกโกแลตชิพนะคะ ปริมาณที่ใส่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่ 1/3 ถ้วยตวงสำหรับช็อกโกแลตชิพ แต่ว่าถ้าเพื่อนชอบ เยอะๆใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวที่มันเม็ดเล็กๆนิดนึง อันนี้มันเม็ดใหญ่ไปหน่อยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าไหร่ นวดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ กดๆนะคะ ให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน อีกส่วนที่เราแบ่งไว้เราจะเอามาผสมกับผงโกโก้เพื่อให้มันได้สีน้ำตาลที่เข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน พอนวดเข้ากันดีแล้วก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพในส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันต่อไปเลย เสร็จแล้วก็นำไปรวมกับที่เราเอาใส่ในชามผสมไว้นะคะ แล้วก็กดให้มันแบบเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราก็จะใช้ตัวตักไอศครีมนะคะ ไซส์ก็เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ ก็ขูดขูดไปอยากได้สีอะไรก็ขูดขูดไปนะคะ เราจะตักแค่พอเต็มไม่ต้องแบบเยอะมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆ สามารถกดได้นะ แต่ว่าอย่ากดแรงจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็เอาไปกดในถาดที่รองด้วยกระดาษไข มันก็จะเป็นลักษณะเนื้อร่วนๆนิดนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกวางในถาด ถ้ามันขอบสูงนะก็สามารถที่จะกดใส่มือแล้วก็ค่อยเอาไปวางในถาดก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำเข้าเตาอบนะคะ อย่าลืมวอร์มเตาอบก่อนด้วยนะคะ วันนี้ใช้ไฟบนล่างนะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 150 องศา เราอบประมาณสัก 30-35 นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย กลิ่นเขาค่อนข้างหอมนะคะ ในส่วนของรสชาติโอเคมากเลยค่ะ คือหวานกำลังดีไม่มากหรือน้อยจนเกินไป โดยรวมแล้วก็อร่อยดีนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันอร่อยดี ลักษณะเนื้อของคุกกี้ตัวนี้ก็จะแบบร่วนนิดๆนะคะ